กรณีที่นำเสนอข่าวเมื่อ 2 วันที่แล้วนะฮะล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
เรื่องที่ว่าคือเรื่องอะไรทราบไหมฮะ
เรื่องอะไรคะ
ที่ยะลาใช่ไหม
ที่ยะลาที่ทางผู้จัดการทีมฟุตบอลเนี่ยไปทำร้ายร่างกายกรรมการ
อ้อ อ๋อ
ล่าสุดนะฮะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อันนี้ก็คือคลิปเหตุการณ์ที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลในรายการที่เรียกว่า PEA ยะลา FA ครับนะครับ อยู่ ที่จังหวัดยะลาระหว่างทีมหน้าถ้ำ U20 บายกำนันซิกับทีมคลับนัดกูวิงบายสุพนินนะครับเป็นการแข่งขันรอบ 4 ทีมสุดท้าย
อือหือ
แล้วจังหวะที่กรรมการเนี่ยให้ทีมหน้าถ้ำ ได้ เขาเรียกว่า
ได้เตะมุมได้เตะมุม
ได้เตะมุมนะครับเป็นลูกเตะมุมนะฮะ
อืม นี่
คือประมาณว่าตอนแรกเนี่ยครับบอลเนี่ยมันออกเส้นหลัง
ครับ
ค่ะ
ทางฝั่งของทีมกำนันเนี่ยผู้จัดการนะฮะคนที่ไปต่อยกรรมการเนี่ยเขามองว่ามันต้องเป็นลูกออกหลังแล้วต้องเตะจากหน้าปากประตูแต่
ครับ
อืม
กรรมการดันให้อีกฝั่งหนึ่งเตะมุมแทนแล้วสุดท้ายเนี่ยตอนจบเกมทีมเขาแพ้
ครับ
บอลแพ้คนเลยไม่แพ้ไงฮะ
ก็คือกรรมการเนี่ยให้ทีมนัดกูวิงเนี่ยได้เตะมุม
อืม
ใช่ครับ
แล้วพอเตะมุมปุ๊บ นัดกูวิงเนี่ยทำสกอร์เอาชนะทีมกำนันซินะฮะ
อืม
2-1
เลยเดือดเลยทีนี้
ปรากฏว่ากำนันซิเนี่ยไม่พอใจครับเข้าไปทำร้ายร่างกายกรรมการ โดยเข้าไปต่อยกรรมการครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ กรรมการก็เดินหนีนะครับวิ่งออกนอกสนาม กำนันซิเนี่ยในคลิปก็คือ ผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
อืม
ที่เดินเข้าไปต่อยกรรมการอันนี้ที่
ค่ะนี่ไงนี่
นี่ คนนี้ฮะคนนี้นี่
ป๊าบ
ภาพนี้เราก็รายงานข่าวไปแล้วนะก่อนหน้านี้
ค่ะ ใช่
ทีนี้ต่อมาเนี่ยตัวของกำนันซิเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกำนันอยู่ที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมหน้าถ้ำ
อื้อหือ
U20 บายกำนันซิ ก็ได้ออกมาขอโทษผ่านทาง Facebook นะครับบอกว่าตัวเองเนี่ย บันดาลโทสะ แล้วก็เป็นความผิดพลาด ที่เกินจะให้อภัยเสียใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ล่าสุด วันนี้ มีรายงานบอกว่ากำนันซิหรือว่านายอาซิอาแซนะครับได้เดินทางไปที่เทศบาลตำบลตันหยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี และได้เข้าพบกรรมการตัดสินเกมดังกล่าวก็คือนายอำรันเจแวเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยขอโทษกับ้สิ่งที่ตัวเองทำลงไป
โอ
นะขณะที่นายอำรันกรรมการในเกมดังกล่าวบอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับคำขอโทษก็ไม่ได้ติดใจเอาความใดๆยืนยันว่าเป็นเสมือนพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันพี่น้องกัน หลังจากนั้นทางกำนันอาซินะก็ได้มีการมอบกระเช้า เป็นการขอโทษกรรมการก็คือนายอำรันเจ๊แว
ครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสองฝ่ายจบลงด้วยดีครับ
ก็ถือว่าเคลียร์กันได้
ค่ะ
ครับ
ก็กำนันซินะคะคนขวามือเสื้อดำมอบกระเช้าให้กับคุณอมรินทร์เจ๊แวนะคะนี่ขอโทษกับการกระทำแล้วก็คุณอมรินทร์กรรมการคู่กรณีที่โดนซัดเข้าไปยอมรับคำขอโทษ
ครับ ครับ
ก็ยังเป็นสิ่งที่อันนี้พูดจากใจเลยนะสำหรับคนที่อาจจะติดตามกีฬาฟุตบอลในบ้านเราอะครับ
ครับ
คือหมายขนาดเป็นการจัดการแข่งขันระดับแบบว่าอาจจะค่อนข้างจะพื้นถิ่นนิดหนึ่งนะฮะตามท้องที่ก็ยังเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เพราะ
อืม ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมัน ไม่รู้นะว่ามันจะกลายเป็นตัวฉุดรั้งให้บอลไทยเราเนี่ยมันไปไม่ไกลกว่านี้หรือเปล่า
อ๋อ
มันถึงมีวลีคำนี้ไงบอลไทยไปมวยโลกไง
อืม
บอลไทยไปมวยโลกไงอะไรอย่าง
<laughs> เหรอ
ครับมันต้อง
เงี้ย
อ๋อ
ช่วยกันในการยอมรับกฎกติกาเนาะการแข่งขันมี
ครับ
ค่ะ
แพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ
ปอเปี๊ยะเดี๋ยวกำนันซิมาหานะ
ค่ะ กำนันซิ
กำนันซิ
ไม่เอาแล้วกำนันซิบอกว่าไม่ทำแล้ว
กำนันซิมา
แล้วก็ยินดีกับคู่แข่งแล้วด้วย
อ๋อกำนันซิ
สวัสดีกำนันซิค่ะ
กำนันซิใจเย็นแล้วนะ
<laughs> อ่ะ กำนันซิใจเย็นนะคะ
ใจเย็นแล้วอย่าหัวร้อนละอ่ะ
ค่ะเอาไปนี่ไปนี่ไปนี่แม่
ครับ